สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้ก็วันที่สามสิบเดือนเมษายนหกห้าครับเราเข้ามาสวนยางพาราครับ ยางพาราท่านผู้ชมที่คอมเมนต์มาบอกว่าอยากให้รีวิวยางพาราที่เพาะเม็ดนะครับมาดูต้นนี้ครับยางเพาะเม็ดนะคุณผู้ชม ต้นนี้ถามว่าใหญ่ไหมนะครับคุณผู้ชม ที่ผมทดลองปลูกนี่ก็ประมาณบริเวณนี้ก็ประมาณสิบต้นได้ครับนี่ครับดูหน้าตาแถวๆนี้ครับ สิบต้นนะครับนี่ครับ ด้านนี้ครับเนี่ยแถวๆนี้ กรีดได้แล้วครับอายุของเขาก็ประมาณหกปีครับคุณผู้ชม แถวนี้หกปีครับ มาดูที่หกปีเจ้าตัวนี้ถือว่าเม็ดตัวนี้มันเก่งครับ ยินเก่งมากครับผู้ชมมาดูครับ ว่าต้นเขาโตเท่าไหร่นะครับท่านผู้ชม ต้นเขาโตเท่าไหร่มาดูครับ นี่ครับ นี่ขนาดว่าผมตัวใหญ่นะครับท่านผู้ชมเขายังใหญ่กว่าผมเนี่ยครับ โอ้โห นี่ครับ ผมอ้อมเกือบไม่มิดนะครับท่านผู้ชมดูครับ มันในประมาณนี้ครับ ความกว้างเขาประมาณหนึ่งศอกครับคุณผู้ชม นะครับหนึ่งหนึ่งศอกครับหนึ่งศอกดูครับใหญ่ไหมครับ ใหญ่มากครับ นี่คือยางพาราที่เราเพาะเม็ดนะครับดู ยางพาราเพาะเม็ดเขาจะเป็นแบบนี้ครับ สีเขาไม่เรียบนะครับท่านผู้ชม อ่าต้นใหญ่ครับนี่ครับโอ้โหใหญ่ขนาดไหนเนี่ยครับ <laughs> มาดูหมวกผมนะครับ <laughs> โอ้โห ใหญ่มากครับ มาดูครับสองถ้วยนะคุณผู้ชมต้นนี้นะครับสองถ้วย ท่านผู้ชมที่จะปลูกเพาะเม็ดก็ ปลูกได้เลยนะครับไม่ต้องลังเลใจครับว่า ว่าเขาจะไม่มีน้ำนะครับ มีน้ำจริงๆครับคุณผู้ชม วันนี้ก็จะลองกรีดทดลองกรีดให้ดูพอดี ทีมงานกรีดมาแล้วนะครับ กรีดเมื่อคืนนะครับวันนี้ก็จะลองกรีดว่า เป็นอย่างไรนะครับ เดี๋ยวผมขอปรับกล้องสักครู่นะครับท่านผู้ชม มาดูกันครับว่า ยางน้ำยางเขาจะไหลไหมครับ นี่ครับ ลองดูนะครับ ใส่แว่นแพ็คคู่ครับ จะลองกรีดดูครับ เอาด้านไหนก็ให้ผู้ชมได้เห็นชัดเจนนะครับ ด้านนี้เนาะเอาเอาด้านนี้นะ เอาเราจะกรีดแล้วนะครับ จับอย่างนี้ครับพอดีว่า <laughs> อาจารย์สอนทำแบบนี้ <laughs> ครับ มาดูอัตราการไหลของเขาครับท่านผู้ชม เห็นดูครับ ว่าเขาไหลไปอย่างไรบ้างนะครับนี่ครับ ดูการไหลของเขาครับ นี่ครับ นี่กรีดมาเมื่อคืนแล้วนะครับท่านผู้ชมนี่ครับ ไหลไหมครับนี่ไหลครับ ปิดปิดแอร์ไหลแล้วครับเห็นไหมครับ นี่ครับ ยางสำหรับยางที่เราเพาะเม็ดนะครับต้นใหญ่นะครับท่านผู้ชม มาดูครับความใหญ่ของเขาครับ ผมดูผมกอดแล้วครับดูครับ ผมปลูกปีนี้ผมก็จะปลูกอีกครับผมจะเอาเม็ดแถวที่มันหล่นแถวนี้แล้วครับไป ไปใส่เป็นต้นคู่เลยครับท่านผู้ชม เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปดูต้นคู่นะครับท่านผู้ชม อันนี้คือต้นต้นเต้นต้นเดียวที่เราปลูกแบบ แบบเดียวๆนะครับเพราะเอ่อเอาเม็ดมาปลูกแบบเดียวๆนะครับท่านผู้ชมนี่ดูเขาไหลครับจัดจ้านไหมครับ นี่ครับดูเขาไหล เอาไปกันเลยครับไปดู ที่เราปลูกต้นคู่กันว่า เป็นอย่างไรนะครับ ไปดูกันเลยครับ เรามาต่อคลิปกันให้ผู้ชมได้รับชมครับนี่ยางพาราต้นคู่อายุหกปีนะครับท่านผู้ชม ก็ปลูกเรากรีดก็สามถ้วยนะครับท่านผู้ชม ถามว่าใหญ่ไหมครับท่านผู้ชมตัวนี้คู่นี้ก็ใหญ่เหมือนกันครับ ดูนี่ครับความใหญ่ของเขานี่ครับความใหญ่ของเขาครับต้องพูดเสียงดังไม่ได้ยิน ใหญ่ครับนี่ครับใหญ่ ก็จะให้น้องชายกรีดเลยนะครับ น้องชายไปอยู่ด้านนู้นครับ น้องชายจะกรีดตอนกลางวันคือเมื่อคืนนี้กรีดมาแล้วนะว่าว่าจะไหลไหมครับตอนกลางวันนะครับเอาดูเลยครับผู้ชม น้องน้องชายก็ ฝึกมาดีแล้วครับคุณผู้ชม อ่าไปเลย ตามสไตล์ครับ เวลากรีดนะครับ อ่าคุณน้องก็ฝึกมาจาก YouTube หลายอาจารย์แล้วครับคุณผู้ชม นี่ครับเริ่มไหลเข้ามาแล้วครับคุณผู้ชมครับ นี่ครับเริ่มไหลครับเอาดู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 ต้นแรกก่อนครับ ดูต้นแรกก่อนครับไหลมาแล้วครับ
อันนี้กินเมื่อเช้า
อ่ากรีดตอนเช้าน้องชายว่ากรีดตอนเช้าแต่เราวันนี้เราสาธิตให้ดูครับท่านผู้ชม เอาเสร็จแล้วอ่าคุณน้องคุณน้องมากรีด กรีดต้นนี้ครับ คุณผู้ชมมาดูต้นนี้ครับเอากรีดเลยครับ เออต้นคู่นี่ครับ ถ้าเราปลูกต้นคู่ พื้นที่หนึ่งไร่ก็ได้ประมาณร้อยห้าสิบต้นนะคุณผู้ชม เราก็จะได้พื้นที่เพิ่มนะครับถ้าปลูกสิบไร่เราก็จะได้พื้นที่เพิ่มประมาณยี่สิบไร่ครับถ้าปลูกต้นคู่แบบนี้ครับ อ่าเริ่มตัวนี้ก็เริ่มจะไหลครับพอดีว่าอาจจะไหลน้อยหน่อยเพราะว่า กี่ตอนเช้าแล้วนะครับวันนี้ก็สาธิตให้ดูว่า เขาก็ไหลอยู่นะ เอามาดูด้านล่างครับ ดูด้านล่างครับ อันนั้น ต่ำๆนี้อาจจะไหลดีดูหน่อยครับ อ่าลองกรีดดูครับ ว่าเขาจะไหลหรือเปล่า เออ <laughs> อ่า เอา เริ่มไหลครับเริ่มไหลส่วนด้านบนเจ้าตัว อ่านี่เริ่มไหลครับเนี่ยครับท่านผู้ชม ถึงจะเก็บตอนเช้าแต่เขาก็ไหลอยู่ครับ แต่เจ้าตัวนั้นไหลจัดจ้านมากครับไอ้เจ้าคู่นู้นคู่นั้นนี้คู่นี้ครับ คู่นี้ไหลดี ก็ปลูกต้นคู่ก็ไม่ตั้งเลยลังเลใจครับนี่เป็นต้น เราเอาเมล็ดมาปลูกครับทดลองครับถือว่าสำเร็จครับ ปีนี้ผมก็คงจะปลูกต้นคู่อีกครับผม ทำพื้นที่ไว้ประมาณสิบห้าไร่ครับ ผมก็จะทำให้ประมาณได้สามสิบไร่ให้ได้ครับจากสิบห้าไร่นะครับปลูกต้นคู่แบบนี้แล้วครับ ความห่างครั้งแรกผมก็ปลูกประมาณ ห่างประมาณ หกสิบเซน หกสิบเซนนี่มันมันมันโตขึ้นมามันจะแคบเองเลยครับท่านผู้ชมเอาใหม่ครับแผนใหม่แน่ท่านให้ท่านผู้ชมไปปลูก ห่างหนึ่งเมตรครับ เราจะเข้าออกได้แต่ในเข้าออกไม่ได้ครับ ระหว่างนี้นะครับครับเลยนะครับ <laughs> น้องชายเข้าไม่ได้ครับ ก็เดินรอบนอกไม่เป็นไรครับถือว่าเป็นความรู้นะครับท่านผู้ชมเอาละครับก็คงจะล่ำลาท่านผู้ชมไว้อย่างต้นคู่เพาะเม็ดไว้ตรงนี้แหละครับกดไลค์กดแชร์กดกดติดตามครับบ๊ายบายครับ